คุณเป็นคนหนึ่งทำตลาดผ่าน TikTok โดยใช้มือกดไลค์กดติดตามและอื่นๆ ใช่หรือไม่ คุณเหนื่อยพอหรือยัง หากคุณร่วมงานกับทีมงานเรา KKonline คุณไม่ต้องเหนื่อยแบบเดิมอีกต่อไป ทีมงานเราเขียนโปรแกรมช่วยทำงานแทนคุณอัตโนมัติ เช่นโพสต์อัตโนมัติ กดติดตามอัตโนมัติ คอมเมนต์อัตโนมัติและอื่นๆ ทีมงานเรามีระบบโปรโมทอัตโนมัติแจกให้คุณฟรีจำนวนมาก ทุกโปรแกรมทำงานอัตโนมัติ คุณจะเหนื่อยไปทำไม เอาเวลาทำงานอย่างอื่นดีกว่าไหม คุณดูทางด้านขวามือดิฉันสิคะ โปรแกรมทำงานอัตโนมัติแทนเราเช่นโพสต์ คอมเมนต์ ไลค์และอื่นๆ หากคุณร่วมงานกับทีมงานเรา KKonline เรามีระบบโปรโมทอัตโนมัติแบบนี้ให้คุณฟรี พร้อมสอน วิธีทำธุรกิจออนไลน์ให้คุณฟรีหากคุณอยากให้ลูกค้าติดต่อมาหาคุณเองจริง ประสบความสำเร็จจริง คุณต้องมีระบบที่ดีจริง พิสูจน์ได้จริงแบบนี้เท่านั้น ติดต่อร่วมงานกับทีมงาน KKonline ทีมนี้ ทีมเดียวเท่านั้น
When they see me, yeah, I bet they pay attention. They pay attention. They pay attention. They be watching, they be jocking. They know I got it. They know this. I'm the hottest, 'cause I work the hardest. I'm really about it. Yeah, I'm focused. All eyes on me. I'm the main attraction.